สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับการใช้ เครื่องปรินเตอร์นะครับ MFC-L5900DW นะครับ สแกนนะครับเอกสารนะครับ เข้ายังตัว มือถือนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็น iPhone นะครับ แต่การสแกนนะครับก็ใช้ผ่านแอปนะครับ ในที่นี้นะครับก็จะต้องเป็นแอปของทาง บราเธอร์ นะครับแอปของ บราเธอร์ นะครับชื่อ iPrint นะครับ iPrint&Scan นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นะเจ้าตัวนี้ ผมกดเข้าไปนะโอเคนะครับก็คือตัวนี้นะครับ นะ เจ้าตัวนี้ ผมไว้ที่เดิม นะฮะ นะดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ iPrint and Scan นะครับจากนั้นท่านกดเข้าไปนะครับ นะฮะสำหรับเครื่องของใครนะครับที่ยังไม่มีตัวปรินเตอร์ขึ้นมานะครับให้ท่านกดไปนะครับแล้วท่านกดนะครับ เลือกเชื่อมต่อนะครับแล้วรอสักครู่นะครับประมาณนี้นะครับมันจะขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องปรินเตอร์จะต้องเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ภายในองค์กรหรือภายในบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะ การเชื่อมต่อนะครับตัวเครื่องเข้ากับ Wi-Fi ภายในบ้านนะครับก็ไม่ยาก นะก็จะมีวิธีอยู่ โอเคนะครับซึ่งทำผ่านหน้าจอของตัวปรินเตอร์ได้เลยนะครับ โอเคมาส่วนของเรากันต่อนะครับวิธีการนะครับ ผมเจอตัวเครื่องแล้วนะครับผมก็เลือกนะครับ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะครับ นะส่วนนี้ผมไม่อัปเดตนะครับเฟิร์มแวร์ ผมก็กดไม่ดำเนินการนะครับ สังเกตดูนะครับก็จะมีคำว่า printer และสแกน นะครับ print นะ print นะครับและสแกน ในที่นี้นะครับเกี่ยวกับการสแกนนะครับผมก็กดสแกน ในส่วนนี้นะครับเลือกนะครับขนาดกระดาษนะครับนะฮะในที่นี้ผมก็เป็นกระดาษ A4 นะครับเป็น A4 ผมก็เลือกเป็น A4 นะครับ ชนิดสแกนนะครับสแกนเป็นสี ขาวดำนะครับนะฮะสีแบบเร็วนะครับสีแบบ ธรรมดานะครับผมเลือกเป็นแบบธรรมดานะครับ นะฮะ สองหน้าไหมนะครับนะท่านเลือก2หน้านะครับ อันนี้ผมหน้าเดียวนะครับ การตั้งค่าแบบสูงนะครับข้ามหน้าว่างไหมนะครับนั่นก็คือหมายความว่าถ้าหน้าเกิด ว่างเปล่านะครับหน้าสีขาวนั่นเองนะครับจะข้ามไหมนะครับผมก็ไม่เลือกนะครับ ถ้าต้องการข้ามนะครับลองเข้าไปทดสอบดู นะครับนะ จากนั้นนะครับท่านก็กดสแกนได้เลยครับ โอเคนะครับเสียงเครื่องทำงานแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้รอนะครับ ก็ ใช้ในการส่งไฟล์ผ่านนะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็อาจจะ รีแลกซ์นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ มันก็บอกว่าสแกนเพิ่มเติมไหมนะครับ ที่ผมสแกนเมื่อกี้ผมใช้ถาด ADF นะครับในการสแกนนะครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าไม่สแกนแล้วนะครับ ผมก็กดเสร็จครับ นี่ครับคือผลงานการสแกนนะครับนะฮะ ก็สแกนไฟล์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นท่านก็กด นะครับ จะบันทึกนะครับเป็น PDF หรือ JPEG ท่านก็ บันทึกได้เลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับปึ๊บก็กดนะครับ ถ้าต้องการบันทึกนะครับ ก็บันทึกไปยังแอปไฟล์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าต้องการส่งท่านก็ส่งไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็กดบันทึกไป นะครับ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นก็กลับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการใช้นะครับ มือถือนะครับ สแกนเอกสารหรือจะภาพนะครับ โดยใช้ตัวเครื่อง Printer MFC-L5900DW นะครับ ในการสแกนผ่านมือถือได้นะครับ ถือว่าเป็นทีเด็ด อีก แบบหนึ่งนะครับสำหรับตัว Printer รุ่นนี้เลยนะครับ มาครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับ เทคโนโลยีก็ล้ำนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับท่านใดที่ใช้ รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วยังไม่รู้ว่ามีฟีเจอร์นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ